ทุกวันนี้นะคะเทคโนโลยีของการสื่อสารเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ แล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆด้วย เพื่อที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะ เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า IoT นะคะ หรือว่า Internet of Things เนี่ยเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตประจำวันของเรามากมายเลย แต่เบื้องหลังของเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ ก็จะต้องอาศัยระบบสื่อสารที่ดีด้วย วันนี้ค่ะเฟิร์นจะพาทุกท่านนะคะ มาชมวิวัฒนาการตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการสื่อสาร มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ จะมีอะไรเจ๋งๆบ้าง ตาม LINK ไป CHECK IN กันค่ะ และตอนนี้นะคะเฟิร์นก็มีวิทยากรสาวสวยอยู่ข้างๆเฟิร์นตรงนี้นะคะ ที่จะพาเราไปชมด้านในกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ฝนค่ะ
พี่ฝนค่ะวมจีสุจริตธรรม นักวิชาการประจำพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับโซนแรกค่ะ เป็นโซนเกี่ยวกับต้อนรับ หรือว่าเป็นไทม์ไลน์หรือเป็นประวัติหรือข้อมูลต่างๆ ที่เรามีอยู่ในพิพิธภัณฑ์นั่นเอง ซึ่งเราก็จะนำเสนอผ่านเทคนิคที่เรียกว่าออร่าก็จะเป็นแท่งให้เด็กได้ลอง
ค่ะ ค่ะ
interactive กับบอร์ดนั่นเองค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลมาว่าภายในนิทรรศการเรามีข้อมูลอะไรบ้าง
ลองไปดูกันนะคะ อันนี้คือเราเข้าสู่โซนที่2แล้วใช่ไหมคะ เป็นถ้ำ
ใช่ค่ะ โซนที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องราวของการสื่อสารก่อนประวัติศาสตร์
ค่ะ
ก็คือมนุษย์ยุคถ้ำในถ้ำก็คือเขาจะไม่มีภาษาเป็นของตัวเอง
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยมือหรือท่าทาง
อ๋อ
สำหรับโซนนี้ค่ะเป็นโซนที่ 3 ก็เป็นโซนที่เกี่ยวกับการสื่อสารที่เริ่มมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแล้วค่ะ ซึ่งโซนนี้ก็จะประกอบไปด้วยการเกี่ยวกับโทรศัพท์ ก็คือชุมสายสลับก็คือเป็นเขาเรียกว่าโทรศัพท์สลับสายด้วยมือ ถ้าเป็นสมัยก่อนการที่เราจะโทรสื่อสารหากันระหว่างบ้านหรือระหว่างประเทศเนี่ยค่ะจะต้องมีโอเปอเรเตอร์ที่คอยสลับสายให้ว่าต้องการพูดคุยกับบ้านไหน
ค่ะ
พัฒนาจะมาเป็นโทรศัพท์ชุมสายแบบอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นพวก cross bar step by step อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งหลักการมันก็จะ advance มากขึ้น เป็นการใช้อิเล็กทรอนิกส์โดยล้วนๆเลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกมให้เด็กๆได้ลองเรียนรู้ว่าเวลาที่เราโทรศัพท์หาเพื่อนอีกบ้านนึงเนี่ยอยากรู้ไหมว่ามันเดินทางยังไงค่ะน้องๆก็สามารถจะมาดึงเชือกนี้
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็น fiber optic นั่นเองนะคะ เป็นสายสัญญาณนะคะ ซึ่งมีการพัฒนาการมาจากสายแลนหรือว่า UTP Cable นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างนี้นะว่าจะเป็นยังไงแบบจำลอง อันนี้เขาก็จะมีการบอกรายละเอียดนะคะของไฟเบอร์ fiber optic ใช้แสงในการเดินทางนะคะ
อันนี้เป็นชิ้นงานนะที่ให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการส่งสัญญาณของ fiber optic ค่ะจะเป็นการส่งสัญญาณโดยที่ไม่มีตัวกลางในการนำก็คือส่วนใหญ่จะใช้เป็นแสงอินฟราเรด มันจะเป็นสีส้มสีน้ำเงินสีแดงให้แข่งกันสร้างเสาสัญญาณให้มากที่สุด
พี่ฝนเมื่อกี้เราเดินทะลุอุโมงค์มาแล้วค่ะ อันนี้มาเจอกับอะไรคะ
ก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเทคโนโลยีจากเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์เข้าสู่ยุคของคอมพิวเตอร์ พื้นฐานของยุคคอมพิวเตอร์เราก็ต้องเริ่มจากการนับหรือการคำนวณ
ค่ะ ใช้หินใช้ดินใช้นิ้วนับได้ปะคะ
ได้ค่ะ คอมพิวเตอร์ยุคแรกก็จะเห็นว่าใหญ่ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปไหนได้ เป็นเหมือนตู้อะไรสักตู้หนึ่ง ทั้งหนักและใหญ่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ Apple รุ่นแรกนะคะ เป็นไงคะ นี่คือถือว่าเป็นแบบพกพานะคะเนี่ย เราจะพกพาอุ้มไม้นี้ ไปด้วยกันค่ะ Apple 1 Apple 1
City Smart นะคะเราสามารถดูว่ารถเมล์หรือรถยนต์ที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนและโดยดูที่จาก GPS ค่ะ
เฟิร์นกำลังรออยู่ว่ารถสีเขียวของเฟิร์นถึงไหนแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของอินเทอร์เน็ตในแต่ละยุคค่ะยุคแรกคือ
อ๋อ
1990 ก็จะเป็นยุคที่เริ่มเขาเรียกว่ามีการระบบเครือข่ายขึ้นเป็นครั้งแรกมีการส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายกันได้นะเป็นครั้งแรกในยุค
ค่ะ
1990 เลยถัดมาหลังจากที่เป็นระบบเครือข่ายแล้วก็เกิดเป็น Google ก็คือที่เราสามารถ search หาข้อมูลได้เป็นครั้งแรกก็คือเป็นในยุค
อ๋อ
1990 ส่วนยุค 2000 ยุค 2000 เริ่มมาใกล้มาถึงเราแล้วก็คือเป็นยุคที่สามารถ ติดต่อสื่อสารแบบ real time อย่างเช่น Facebook Line เว็บไซต์ต่างๆก็สามารถที่จะ real time มากขึ้น ส่วนยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ก็จะเป็นยุคที่เป็นการสื่อสารแบบไร้พรมแดนไร้ขีดจำกัด สามารถส่งข้อมูลผ่าน fiber optic ได้ไกลทั่วโลกอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็สามารถติดต่อสื่อสารได้แบบ real time
สวัสดีครับ ผมมูสจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ที่นี่คือห้องอะไรคะพี่ฝน
Digital City ค่ะหรือเมืองอัจฉริยะนั่นเองในนี้เราจะจำลองนิทรรศการที่เกี่ยวกับระบบต่างๆภายในบ้านโดยควบคุมผ่านแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ
เจ๋งมาก เมื่อเข้ามาถึงก็ลงทะเบียนกันก่อนนะคะ
สแกน wristband ค่ะก็เก็บข้อมูลส่วนตัวไว้ สแกนเพื่อเข้าบ้าน
สแกนกันก่อนนะคะ จะเข้าบ้านแล้วนะ
นี่ก็จะเป็นโซนพ่อบ้าน โซนต่อไปก็จะให้ดูเกี่ยวกับผังเมืองคำว่าผังเมืองอัจฉริยะจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้ ห้องนั่งเล่น โซนนี้ โต๊ะนั่งเล่นของเราจะเป็นจอขนาดใหญ่
โอ้โห ได้ยินเสียงชีพจรตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึง มี BMI ด้วย BMI ของเฟิร์นเอง
ก็ สามารถดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือตรงที่จอนี้ระหว่างที่เราอาบน้ำได้
อ๋อ
ก็เป็นการดูข่าวสารระหว่างที่เราอาบน้ำไปได้
ฟังเพลงได้ มีห้องอะไรอีกคะ
อันต่อไปจะเป็นห้องดูหนังฟังเพลง
ห้องนอน
ห้องนอน สามารถเปลี่ยนวิวได้ค่ะวิว
มีห้องแต่งตัว
ใช่
ห้องในฝันของสาวๆนะคะ อันนี้อะคะพี่ฝน
อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เอาไว้ดูเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศในแต่ละวันแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถมาดูตรงนี้ได้แล้วก็เพราะว่าต่อไปจะเป็นเรื่องสวนและ
ประหยัดพลังงานด้วย
ระบบน้ำทิ้งน้ำเหลือที่เราใช้
ค่ะ
เราไปทิ้งที่ไหนที่ห้องมีห้องไหนใช้บ้างที่ทิ้งแล้วปริมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยระบบน้ำลดก็คือลดน้ำต้นไม้เนี่ยเขาก็จะลดให้อัตโนมัติ
ค่ะ อ๋อ
เพราะเราตั้งเวลาไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้
นี้ ก่อนออกจากบ้าน
สถานีก็คือ bus station อันนี้เราสามารถที่จะซื้อตั๋วจากตรงนี้ได้เลย
อยากมีบ้านแบบนี้ไหมคะ เป็นบ้านในฝันของใครหลาย ๆ คน บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นับไม่ถ้วน
<laughs> ปัจจุบันบ้านหลังนี้ มี2 ล้านซื้อได้ไหมคะ
น่าจะไม่ได้
หรือถ้าใครชมแล้วเกิดไอเดียดีๆเนี่ย อยากจะมี Smart Home Smart Building นะคะ หรืออยากมีเทคโนโลยีดีๆนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ทีมวิศวกรของ LINK ได้เลยค่ะ วันนี้เวลาของเฟิร์นก็หมดลงแล้วนะคะ EP หน้า LINK จะพาคุณไป check in ที่ไหน ต้องติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ